Aomthebrainengineer วันนี้เราจะไม่ได้มาดูแค่ดราม่า แต่เราจะผ่าสมองดูพฤติกรรมความขัดแย้งที่ร้อนแรงที่สุดในรอบปี นั่นคือศึกระหว่างบอสณวัฒน์และองค์กร MUO ดราม่านี้นะคะไม่ใช่แค่เรื่องของนางงาม แต่คือการปะทะกันทางอารมณ์ กลยุทธ์ และผลประโยชน์ ที่กระตุ้นให้คนดูทั่วโลก เกิดอาการ emotional contagion หรือการติดเชื้อทางอารมณ์ จนเราถูกดึงเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งนี้ด้วย คำถามคือ กลไกทางจิตวิทยาและสมองอะไรที่ทำให้เกิดดราม่านี้ ทำไมการสื่อสารที่รุนแรงถึงได้ผลกับคนกลุ่มหนึ่ง และทำไมเมื่อถึงจุดที่เจ็บปวดสูงสุด จึงยังต้องสู้ต่อ ในคลิปนี้เราจะวิเคราะห์ดราม่าทั้งหมดนี้ผ่าน 3 มุมมองหลักคือ 1. สมองกับการสร้างเผ่าหรือ Tribalism 2. จิตวิทยาการระเบิดอารมณ์ในโลกออนไลน์ หรือ Disinhibition Effect และ 3. เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมกับความเสี่ยงการพนัน หรือ Loss Aversion ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยค่ะ ประเด็นแรกนะคะ สมองกับการสร้างเผ่าหรือ Tribalism เนี่ย สมองของมนุษย์เนี่ยถูกออกแบบมาให้อยู่รอดด้วยการรวมกลุ่ม ในดราม่าเนี้ยคุณณวัฒน์ได้ใช้กลไกนี้ในการสร้าง In-group หรือเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งอย่างชัดเจน In-group ของคุณณวัฒน์คือแฟนคลับ Miss Grand ที่ภักดีต่อกัน ด้วยความรู้สึกถูกทอดทิ้งและต้องการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรี ในทางกลับกัน Out Group คือองค์กร MUO ที่เป็นคนนอก และนางงามที่ walk out การสื่อสารของคุณณวัฒน์จึงไม่ใช่การสื่อสารเพื่อประนีประนอม แต่เป็นการสื่อสารเพื่อกระตุ้นความรู้สึกร่วมของ In Group ผ่าน confirmation bias หรืออคติในการยืนยัน เมื่อบอสพูดอะไรที่สอดคล้องกับความเชื่อของแฟนคลับ สมองก็จะหลั่งสารที่ทำให้รู้สึกดี และยิ่งเพิ่มความภักดีต่อผู้นำ การวิเคราะห์การตอบสนองแบบสู้หรือหนีหรือ fight or flight เมื่อถูกจำกัดบทบาทและถูกโจมตี คุณณวัฒน์ซึ่งเป็นผู้นำของเผ่า จะต้องเลือกตอบสนองแบบ fight ทันที คำพูดที่รุนแรง การท้าชน และการยืนยันว่าตัวเองถูก คือสัญญาณของผู้นำที่กำลังปกป้องเผ่าพันธุ์ของตนเองอย่างถึงที่สุด ส่วนในมุมของนางงาม การ walk out คือการตอบสนองแบบ flight พวกเธอเลือกที่จะหนีออกจากสถานการณ์ที่รู้สึกว่าถูกคุกคาม หรือถูกลดทอนศักดิ์ศรี นี่คือกลไกป้องกันตัวทางจิตวิทยา เมื่อเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล ช่วงที่ 2 จิตวิทยาการระเบิดอารมณ์ในโลกออนไลน์ หรือ disinhibition effect ประเด็นที่ 2 นี้นะคะ จิตวิทยาการระเบิดอารมณ์ในโลกออนไลน์เนี่ยทำไมการสื่อสารจึงไปจบที่การใช้ถ้อยคำรุนแรง เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า Online Disinhibition Effect ซึ่งหมายถึงการที่มนุษย์แสดงออกอย่างเปิดเผยมากขึ้นในโลกออนไลน์ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามีความเสี่ยงน้อยลง การใช้ไลฟ์สดคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นให้เกิดภาวะนี้ได้ง่าย การแสดงอารมณ์อย่างฉับพลัน หรือการใช้คำพูดที่รุนแรง จะกระตุ้นศูนย์อารมณ์คืออะมิกดาลาของผู้ชมให้เกิดปฏิกิริยาตามทันที ทำให้เกิดกระแสทั้งด้านบวกและด้านลบอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้การสื่อสารแบบ real time ยังเปิดช่องให้เกิด fake news และการบิดเบือนเช่น ดราม่าคำว่า dumb head versus damage การบิดเบือนข้อมูลนี้เกิดขึ้นเพื่อสนองตอบต่อความต้องการทางอารมณ์ของกลุ่มผู้ฟังตรงข้าม แล้วก็จะถูกแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เพราะมันกระตุ้นความรู้สึกโกรธและยุติธรรม ผลกระทบทางจิตวิทยาต่อผู้บริหาร คือเมื่อผู้นำต้องเผชิญกับความเครียดและแรงกดดันทางสังคมตลอดเวลา จะทำให้เกิดภาวะ decision fatigue หรือความล้าในการตัดสินใจ ซึ่งอาจนำไปสู่การตอบโต้ที่ขาดการยับยั้งชั่งใจ ดังที่เราเห็นการตอบโต้จากทั้งสองฝั่งที่ต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกว่าถูกหลอกหรือถูกแทงข้างหลัง ช่วงที่ 3 เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมกับความเสี่ยงการพนันหรือ loss aversion คุณณวัฒน์ยืนยันว่าตนเองลงทุนไปเกือบ 100 ล้านบาท ในมุมเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม มนุษย์มีแนวโน้มที่จะเลือกหลีกเลี่ยงความสูญเสีย หรือ loss aversion มากกว่าการแสวงหาผลกำไรที่เท่ากัน การถูกจำกัดบทบาทและถูกโจมตีทางการสื่อสารทำให้คุณณวัฒน์เองเข้าสู่โหมดการปกป้องการลงทุนอย่างเต็มที่ เพราะการสูญเสียเงิน 100 ล้านบาท และการสูญเสียศักดิ์ศรี จะสร้างความเจ็บปวดทางจิตใจมากกว่าความพึงพอใจจากการจัดงานที่ราบรื่น ส่วนประเด็นคาสิโน การที่ทีมงาน MUO แอบโปรโมทสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทย สร้างความเสี่ยงทางกฎหมายและความน่าเชื่อถืออย่างร้ายแรง การที่ MGI ต้องออกแถลงการณ์อย่างรวดเร็วและเป็นทางการ คือการแสดงออกทางพฤติกรรมเพื่อตัดความเสี่ยง หรือ risk mitigation และปกป้องมูลค่าหุ้นของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ทันที ส่วนมุมมองต่อการพนัน น่าสนใจที่ในขณะที่ปฏิเสธคาสิโนออนไลน์ คุณณวัฒน์ก็เคยออกมาสนับสนุน Entertainment Complex ถูกกฎหมาย นี่คือความขัดแย้งทางพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่า บริบททางกฎหมายมีผลต่อการตัดสินใจอย่างยิ่ง สิ่งที่ถูกกฎหมายจะถูกมองว่าเป็นโอกาส แต่สิ่งที่ผิดกฎหมายคือความเสี่ยงที่ต้องกำจัดออกไปทันที สรุปดราม่า Miss Universe ครั้งนี้คือกรณีศึกษาชั้นดี ที่แสดงให้เห็นถึงพลังของจิตวิทยาสังคมและสมองมนุษย์ที่ทำงานภายใต้ความเครียด สมองสั่งให้เราปกป้องเผ่าพันธุ์หรือ in-group และตอบโต้แบบสู้หรือ fight response จิตวิทยาเนี้ยถูกกระตุ้นด้วยการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา จนเกิดภาวะ Online Disinhibition และการบิดเบือนข้อมูล เพื่อความสะใจทางอารมณ์ ส่วนด้านพฤติกรรมเนี่ยก็จะถูกขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจ ในการหลีกเลี่ยงความสูญเสียหรือ loss aversion ทางธุรกิจ และศักดิ์ศรีที่ลงทุนไป แต่ดราม่านี้ยังไม่จบนะคะ ในฐานะผู้บริโภคสื่อ เราสามารถเลือกที่จะมองความขัดแย้งนี้ ในฐานะบทเรียนทางจิตวิทยาได้นะคะ บทเรียนที่เราได้รับในฐานะผู้บริโภคสื่อ เราได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของ Media Literacy หรือการรู้เท่าทันสื่อ โดยเฉพาะเมื่อเผชิญกับเนื้อหาที่กระตุ้นอารมณ์สูงๆ เราได้รับบทเรียนว่าการรับมือกับความขัดแย้งที่มีเดิมพันสูง ต้องใช้เหตุผลในการวิเคราะห์กลไกเบื้องหลัง มิฉะนั้นเราจะถูกอารมณ์นำพา และกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Tribalism ที่ถูกสร้างขึ้น คำแนะนำทางจิตวิทยาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ แม้ว่าจะไม่มีประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับนางงามนะคะ แต่จากหลักการทางจิตวิทยาและข้อมูลที่เราวิเคราะห์มา การแก้ไขความขัดแย้งระดับนี้ที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์และความสูญเสีย มักจะต้องเริ่มต้นด้วย 1. การหยุดวงจร disinhibition โดยการสื่อสารผ่านช่องทางที่เป็นทางการ และควบคุม เช่น แถลงการร่วมแทนการไลฟ์สดที่เร้าอารมณ์ 2. การเปลี่ยนกรอบความคิดหรือ reframing เปลี่ยนจากการมองว่าใครคือผู้แพ้หรือผู้ชนะ ไปสู่การมองว่าเราจะร่วมมือกันเพื่อกอบกู้ภาพลักษณ์ขององค์กรได้อย่างไร ซึ่งเป็นการใช้ Superordinate Goals หรือเป้าหมายร่วมที่ใหญ่กว่า เพื่อดึงทั้งสองฝ่ายกลับมาร่วมมือกัน ดราม่าเนี้ยยังไม่จบ แต่เราเลือกที่จะมองมันในฐานะบทเรียนทางจิตวิทยาได้นะคะ แทนที่จะใช้อารมณ์ตัดสิน แล้วคุณล่ะคะ คุณคิดว่ากลไกทางจิตวิทยาใดที่มีอิทธิพลมากที่สุดในดราม่านี้ คอมเมนต์มาบอกอ้อมได้เลยค่ะ ตามสไตล์ถ้าคุณเป็นนางงามจะตอบคำถามนี้อย่างไร อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการผ่าสมองวิเคราะห์ประเด็นร้อนๆครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ